efootballnonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย ที วาย ที Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพจที่รักทุกท่านนะครับพบกับผม efootballnonstop นะครับ เอ้ยต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับผมที่แพ็คนะครับผม เอ็ม เอส เอ็น นะครับรวมถึง Go Machine นะครับก็กำลังจะหมดไปนะครับผมก็ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือผมนะครับเหลือทองจากการล่านะครับผมบุฟฟอนนะครับผม แล้วทีนี้นะผมก็เลยมีความตั้งใจว่าเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมนะแพ็คนั้นก็แบบนะเหมาได้ไปแล้วผมขอลองมาเปิด Haaland หน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะยังไงผมขออนุญาตเปิดที่หนึ่งร้อยทองขนองนาก่อนแล้วกันนะครับว่า Haaland จะมาไหมหนึ่งร้อยทองขนองนาเป็นยังไงมาเอ่ย <laughs> ไม่มานะครับผม โอ้โห นะ แสดงว่าเราอาจจะ ใช้ดวงกับแพ็คที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อยากได้ Haaland นะครับผมนะก็ตอนแรกก็ ว่าจะไม่อยากได้แล้วแต่ก็แบบเอ้ยนะขอสักทีเถอะเผื่อเผื่อฟอร์ม A นะจะได้เอาลงทีมได้นะแล้วก็มี skill แบบ Bullet Header ด้วยนะครับผม นี่นะครับ เปิดแล้วนะหนึ่งร้อยทองนะไปสี่รอบนะเดี๋ยวขอเปิดอีก อ่ะรอบนี้เดี๋ยวผมขอกดเก้าร้อยทองขนองนาเลยแล้วกันนะครับผมดูซิว่าเออร์ลิงเบล Haaland จะมาไหมเอ้า ไป กดแล้วไปเลยขอ Haaland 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 เฮ้ยเฮ้ยแสงออกว่ะเฮ้ย โหมาอีกแล้วพี่โค กลัวอะไรครับ ขอ Haaland ได้ไหม Haaland ทีเดียวคือจบเลยนะอุ้ย สีเสื้อฟ้าหรือเปล่า โอ้ยเสื้อขาวนะทุกคนโอ้โห เบอร์สิบเอ็ดนะ โรดิโก้นะอุ้ย อ้าวก็เอาวะ นะ แม่ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับทุกคน นะก็เก้าร้อยทองขนองนานะครับผมมานะกับโรดิโก้นะโอ้โห จะว่าไปแล้วเนี่ยช่วงนี้ผมรู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างมือทองอยู่นะแบบเปิดปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะเนี่ยได้การ์ดไฮไลท์มาอีกสองอันนะครับผมไม่ใช่อยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปย่อยนะ <laughs> นะ ก็นะแต่ว่าใจมันอยากได้ Haaland นะครับโอ้โห ถ้าได้ Haaland มาคือจบเลยนะเนี่ย Prolific Winger นะโรดิโก้นะโอ้ stat น้อยสุดเลยนะครับแปดสิบห้า เฮ้ยอ่ะ เอาไงดี ได้ Haaland นะอะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอไปต่อนะครับผมขออีกนิดนึงแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยว จัด Haaland นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะอ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเติมอีก สองพัน ทองนะครับผม มามาลองกันดูดีกว่านะครับผมว่าเออร์ริงเบล Haaland จะมาไหมนะครับ นะว่าไปแล้วก็กดไปเลยหนึ่ง อ่ะเฮ้ยขออีกที สอง อ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป ขอรอบนี้แหละ เออร์ลิง Haaland จงมา เออร์ลิง Haaland จงมาประทับ เออร์ลิง Haaland จงมาประทับ จอมมารบู จอมมารบู เฮ้ย สีขาวอีกแล้ว โอ้ย โอ้โห พี่โค นะครับ แม่ ทองก็มีอยู่น้อยนะ งบมีอยู่น้อยนะ รอบนี้ นะ โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับ ดูงี้เก็บทองไว้ไปลุ้นแพ็คต่อไปดีกว่านะ เฮ้ย อ่ะ เหลืออีกเก้าร้อยนะ เหลืออีกเก้าร้อยกดได้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราขอ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ผมเป็นทีละหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะ ขอทีละหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะ อ่ะ มา ไป เผื่อมันออกขึ้นมาทำยังไงล่ะ ใช่ไหม กดไปทีละหนึ่งร้อย เอาหนึ่งร้อยไป หนึ่งร้อยทองคะน้องนะ ขาวนะว่าทุกคน โหย จัสติน เบเจโร่นะฮะ เบเจโร่อะ ไม่สนใจแล้วนะครับผมนะ ขออีกหนึ่งร้อยทองแล้วกันมา มารอบนี้ ขอแบบฟุกๆเลยนะ อ่ะ Haaland Haaland นะ อยากได้วะโห bullet header นะ คือมันโหดอยู่นะทุกคน เอาจริงๆนะ ถ้ามันฟอร์ม A นี่คือแบบโห ใครก็เอาไม่อยู่อะ Haaland อะแต่ตอนนี้คือแบบว่าฟอร์มมัน drop นะ คือ drop ทั้งทีมเลยนะ แมนซิตี้นี่คือแบบแพ้ยับเลย สี่ห้า นัดรวดเลยนะครับผม อ่ะ เก้าร้อยทองขนองนามาหรือเปล่า เออร์ลิงเบล Haaland มาไหมมาไหมมาไหมเฮ้ย แสงว่ะ แบบนี้ โอ้โหอุ้ย ขอบคุณครับพี่โค มาแล้ว Haaland หรือเปล่า Haaland ไหม Haaland หรือเปล่า เสื้อสีอะไร อุ้ย โอ้ย สีเสื้อสีแดงอะทุกคน โอ้โห แฮร์รี่เคนนะ โอ้ย แม่ มันไม่ได้ดั่งใจเลยอะทุกคน โอ้ย อยากได้ Haaland นะ ทำไม Haaland มันไม่มา นี่ดิมงย้อยไปนิดนึง โอ้ย นะ โอ้โห มันขึ้นนะทุกคน มันขึ้นนะแบบเนี้ย มันอยากได้ Haaland นะครับผม ตัวที่อยากได้มักจะไม่มาตอนที่เราอยากได้นะ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ แพ็คก่อนหน้านี้ผมตามล่าหา อ่า ปู่คราฟนะ โยฮันคราฟนะ ก็ไม่มานะทุกคน โอ้โห เฮ้ย เสียดายเหมือนกันว่ะ แต่มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวภาคใหม่จะเข้ามา มันต้องมีตัวที่โหดกว่านี้นะครับผม ก็ อ่ะ ตามระเบียบนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะขอเปิดกันต่ออีกที่เหลือแล้วกันนะครับผมมา Go Machine นะ ขอเออร์ลิง Haaland นะ รอบนี้จุกๆทีเดียวนะ เอามาหรือเปล่า เออร์ลิง Haaland สีขาวอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เอาความเกลือมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอ้ย อ่ะ มา ไป อีกหนึ่งร้อยทองขนองนะ ไป หนึ่งสองสามมาไม่มา มา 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 Haaland โอ้ย Haaland ไม่มาอีกแล้ว ใครวะเนี่ย โอ้ย เอา Haaland เว้ย นะ ช่วงนี้คือคลิปมันเยอะมากนะครับ ผมก็เปิดแพ็คเกือบทุกอันเลยนะ มันก็เลยแบบยังทำไม่หมดนะ ผมก็เลยดองดองคลิปไว้ว่าไว้มาพากนะครับผมนะ แต่ว่ารอบนี้ขอร้องอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม เออร์ลิงเบล Haaland จะมาหรือเปล่าเอ่ย ขอสักทีเถอะพี่เอ๋ย ผมจะตั้งใจเรียน มา เออร์ลิงเบล Haaland สี สีรุ้งจงปรากฏ กราบกราบกราบมา มา มา มาไหม สีเขียวข้างในเว้ย เฮ้ย สีเขียวข้างในว่ะ สีเขียวข้างในอย่างนี้หมายความว่ายังไงครับ Haaland หรือเปล่า Haaland หรือเปล่า เฮ้ย ขอ ขอ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เปลี่ยนเอ้ย โอ้โห พี่โค ใครครับเนี่ย อินากิวิลเลียมนะ โอ้โห เกือบไปแล้วอ่ะ โอ้โห อีกทีนึงอ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่มาวะ โอ้โห เหลือแค่ตัวเดียวเองอะนะ มันเจ็บกระดรองใจจริงๆครับทุกคน อ่ะ ผมขออีกทีนึงแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วน่าจะไม่มีทางที่จะเพิ่มแล้ว อ่ะ ผมเติมมาอีกนะครับ อีก เก้าร้อย ทองขนองนา ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่มาคือถือว่าต้องหยุดแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนพี่โคขุดไปถึงข้างล่างนี่คือแบบเจ๊งยับระดับระนาวเลยนะ เพราะว่ามันไม่คุ้ม <laughs> กองหน้าเรามีเยอะแล้วนะ แต่แค่อยากได้เฉยๆ Haaland นะครับผม อ่ะ เก้าร้อย ทองสุดท้ายจะมาหรือไม่มากราบแล้วนะครับพี่โค ขอร้องแล้วนะครับ มาไม่มาไม่มา ไม่ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ไม่มาจริงด้วย พี่โค โคตัวย <sighs> จบแล้วนะครับผม เฮ้ย เอาใครครับเนี่ย นะ เจ้าคันเซโร่นะ โห มาทำไมครับเนี่ย เด็กแมนซิตี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เอาแล้วนะครับผม เหลือในกล่องอีก สามสิบเก้า ตัวนะทุกคน ถามใจจริงก็อยากจะเปิดอยู่นะครับ แต่ว่ามัน มันไม่ควรจะไปต่อแล้วนะทุกคนนะ มันก็ควรจะจบอยู่แค่นี้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไปมากกว่านี้อาจจะลงลึกไปมากกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเสียดายเงินเสียดายทองมาเปล่า ผมขออนุญาตเอาไปเปิดแพ็คถัดไปแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสจะมีตัวอัปเดตเข้ามาใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ ก็ขอไปลุ้นอันใหม่เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครชอบความเกลือๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ